หน่องามเลยครับกอนี่ เด้อ ดีเด้อ หน่อบักใหญ่ครับ ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้ก็ลองเข้าป่าเบิ่งพี่น้องครับ เลาะโคกเด้อ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าลึกดอก ก็มาหาเบิ่งเห็ดคือเก่าพี่น้อง บัดทามันออก แล้วก็มาเลาะเบิ่งดอกกระเจียว ออกใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาสองคนคือเก่าครับผม นี่เด้อ มากับแม่โชกุนคือเก่า ก็สิลองหาเป็นดอกกระเจียวไปก่อนครับผม ว่าไปลวกกินกับป่น บรรยากาศโล่งๆ ลมเย็นๆครับ สบายๆครับผมมื้อนี้ อันนี้คือไข่ไก่นะครับ ไก่ป่า อันนี้นะที่หน้าที่ถืกแทะนะครับ ถืกหนูถืกหยังแทะกินนะ เห็ดน้ำแป้ง นี่ครับผม นี่เด้อ สิ่งแรกที่เห็น เอา พอมีลุ้นครับผม ลองหาเบิ่งนะ บัดทามันออกหลาย แต่ว่าออกดอกเดียวครับผม เดี๋ยวเด้อ เห็ดน้ำหมาก มีดอกเดียว เอ้า แวบมาป่าหน่อไม้ดีกว่าพี่น้อง ไปเก็บเห็ดกา ยังบ่ออกนะครับ ดินยังแห้งอยู่เนาะ ฝนตกมันบ่ทั่วป่าพี่น้อง ตกเป็นบางป่า ป่านั้นฝนมันยังบ่ตก ก็เลยเข้าป่าหน่อพอมีเวลาครับผม เอ้า เดี๋ยวเอาไปต้มจักหน่อยครับผม อีกเด้อ หน่อหนึ่งครับผม นี่งามๆเลยครับ อีกหน่อหนึ่ง หน่อไม้ไฟช่วงนี้ก็เริ่มยาวนะครับ แล้วก็สิเหลือบ่หลาย นี่ครับผม อีกหน่อหนึ่ง งามเลยครับ โอ้ นี่หน่อใหญ่เลยครับผม นี่เด้อ ไปตัดต้มอยู่ครับ โอ้ นั่นครับ มีแต่หน่อใหญ่เลย ดีเด้อ ตรงนี้พอได้อยู่ครับ อ่อนอยู่ มื้อนี้มีแต่หน่อใหญ่ อันนี้ถือว่าใหญ่เด้อพี่น้อง หน่อไม้หน้าแล้งครับผม แต่หน่อใหญ่ครับ ฝั่งนี้ นี่ งามเลยครับ แต่ว่าอันนี้อยากแข็งเนาะ เดี๋ยวผมเอาฮอดนี่ครับ นี่ พอละ อันนี้ก็เสียดายครับ ปาดเอาครับ นี่ยังแกงได้ โอ้ นี่ครับ ไปตาต้มแซ่บเด้อ หน่ออ่อน นี่ครับผม งามเลย โอ้ นี่ครับ แหนงนี้ผมเอาก่อน นี่ครับ แหนงมันใหญ่ครับ เสียดาย งามๆเลย อีกหน่อหนึ่ง งามเลยครับ หน่อใหญ่ นี่ครับผม ใหญ่เลยครับ นี่ครับ มื้อนี้ผมคิดว่าเอาไปต้มนะครับ เดี๋ยวเลือกเอาแต่หน่ออ่อนเนาะ หน่อยาวๆโพดกะ มันหม่องแข็งมันหลาย ต้องไปเลือกเอา แต่นี่ก็ต้มกินได้เบิดครับ นี่ เป็นหน่อไม้ไฟไหม้นะครับ หน่อไม้ไฟซ้ำนี่แหละ หน่อใหญ่ก็บ่ค่อยมี นี่ครับ ต้มเบิดหน่อ นี่ครับ แตกออกจากตา พุ้น โอ้ย หน่องามขนาดครับผม ป่านี่ หน่อใหญ่เลยครับ พุ้นแหนงหนึ่งเป่ากัน หน่องามเลย นี่ครับผม สุดยอดครับ หน่อนี่ นี่ครับ กอเดียวกันครับ หน่องามเลยครับ กอนี่ เด้อ โอ้ ตัดต้มครับผม โอ้ นี่แหนงหนึ่งครับผม นี่ พอเอาครับ แหนงใหญ่ เอาซ้ำนี่นะ หน่อหนึ่ง นี่ครับ แหนงมันใหญ่ แต่ว่ายาวแหละครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ดีกว่า เอาแหนงนี้ หักเอาซ้ำนี่ครับผม โอ้ นี่ครับ สะออนหน่อไม้ป่านี่ สงสัยมันถืกฝนนะครับ เนี่ย มีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่ครับผม ยาวละ หนึ่ง สองแหนง นี่ได้เลย นี่ อันนี้ก็พอเอาครับ อุ้ย หน่อไม้ไฟ คือหน่อใหญ่แท้ นี่ครับ สะออนครับผม ป่านี่ แต่หน่องามพี่น้องเลย หน่อใหญ่เลยครับ นี่ครับผม หน่อหนึ่ง นี่ครับ หน่อไม้ไฟปกติหน่อส่ำนี่แหละ แต่ว่ามีบางกอที่มันใหญ่นะครับ สงสัยได้น้ำหลาย โอ้ พุ่นหน่อบักใหญ่ครับ โอ้ย แข็ง นี่ งามเลยครับ ส่ำนี้ก็พอได้ครับ ต้ม ส่วนมากหน่อไม้ก็ยาวนะครับ เพราะว่าฝนตกมามันก็เกิดมาโดนแล้วครับ เกิดโดนแล้วก็เริ่มยาวไปละ หาหน่อพอดีพอดีครับผม ไปต้ม อันนี้ก็ยาว แหนงนี่ เอาก่อนครับ นี่แหนงหนึ่ง ข้อนี้ก็เอานะครับ กินได้อยู่ นี่เด้อ ได้ซ้ำนี่ ปาดมองนี่ทิ้งไปครับ หาเรื่อยๆครับผม หน่อไม้พอได้เก็บอยู่ครับผม มันหน่อใหญ่เป็นตะมันอยู่ นี่ หน่องามๆเลยครับ หน่อหนึ่ง โอ้ แข็ง นี่ครับ จะเห็นว่ามันแข็งแล้วนะ แต่ว่าตรงนี้ มองนี่ยังอ่อนอยู่ เอาซ้ำนี่ครับ กับมองนี่ทิ้งเด้อ นี่ฮอยสัตว์นะครับ มาขุดกิน กินอันนี้ครับ ขี้สูดชันโรงนะครับ มันขุดกินน้ำหวานพี่น้องเอ้ย สัตว์อีหยังเนาะกินน้ำหวาน หมีติ <laughs> มีหมีบ่ทางนี้ หน่อนี่ งามเลยครับ ดีเด้อ หน่อบักใหญ่ครับ หน่อหนึ่ง อันนี้แหนงใหญ่ครับ เดี๋ยวเอาก่อน นี่หน่อหนึ่งงามๆเลยครับ อุ๊บ นี่เด้อ หน่อใหญ่ครับ ยาวเบิดแล้วครับ สองหน่อ นี่ครับ นี่หน่อหนึ่ง งามเลยครับ นี่หน่อหนึ่ง อุ้ย มีแต่หน่องามครับผม นี่กันเด้อ แหนงไง อันนี้ปล่อยครับ แหงหนึ่ง นี่ งามเลย นี่ครับ พอได้อยู่ เอาหน่อนี่ก่อน อู้ หัก นี่เด้อ หมูป่าครับผม นี่เด้อ ฮอยเท้ามัน สองกีบ นอนน้ำ ครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวฝนสิตกพี่น้องครับ เราต้องฟ้าวย่างออกไปนะครับ ตอนนี้ก็มืดก็ครึ้มมาแล้วพี่น้อง เสียงฟ้าฮ้องมา พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย เข้าสองป่าเด้อ มื้อนี้ก็ได้ เข้าป่าแรกก็บ่ได้หยังพี่น้อง ไปส่องเบิ่งเห็ดก็บ่มีนะครับ ก็มาได้หน่อไม้นี่แหละ กลับคืนมาเอาหน่อไม้ครับ มันอยู่ใกล้ๆกัน อ่ะครับผม ก็เบิ่งผลงานครับมื้อนี้ จึ๊บ ดีเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้หน่องามๆเลย ก็ตามตั้งใจนะครับ ตั้งใจว่าอยากได้ไปต้มกินกับน้ำพริกกะปิพี่น้องเอ้ย งามๆเลย หน่อใหญ่ดีครับผม ถ้าหน่อเรียวๆน้อยๆนั่นก็ไปปอกได้บ่หลาย แต่อันนี้ก็คือสิได้เนื้อหลายอยู่ อ่อนอยู่ หน่อแบบนี้ครับผม บ่ยาวปานใด หน่อใหญ่พร้อม นี่ พอได้อยู่ได้กินครับ เดี๋ยวก็สิย่างออกไปแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็มาสองคนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ซอยกันหาหน่อไม้ ส่วนอีกแม่โชกุนก็ได้อีหลอกนำเนาะ อีหลอกกับหน่อไม้เด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปเบิ่งในช่องฮักบ้านนาครับผม ซอยๆกันถ่ายคลิปนะครับ คนละช่อง เดี๋ยวก็ย่างออกไปพี่น้อง ฝนตอนนี้ก็รินลงมาแล้วครับ ย่างออกไปอีก หลงทางแล้วครับ ทางพุ้น <laughs> อ่ะครับผม ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ